สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับว่าไงเสี้ยว Channel วันนี้ผม มีหลวงปู่หลิวมานำเสนอครับ ก่อนอื่นก่อนรับชมฝากกด Subscribe ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้มีรุ่น เหรียญพญาเต่าเรือน มหาลาภหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง พ.ศ. 2536 เหรียญนี้เป็นบล็อก นวะครับทองแดง สวยครับ เหรียญทองแดง รุ่นนี้จัดสร้าง ประมาณ 30,000 เหรียญครับ ถ้าเป็นเหรียญเงินอยู่ประมาณ 99 เหรียญไม่เจาะหู 36 เหรียญครับ เนื้อนวะประมาณ 10,000 เหรียญไม่เจาะหู 36 เหรียญครับเนื้อตะกั่วเก่าสีสวัสดิ์99 เหรียญไม่เจาะหู และเนื้อทองแดงประมาณ 30,000 เหรียญ ไม่เจาะหู 36 เหรียญครับ รุ่นนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่สร้างหนึ่งในปี 2536 ซึ่งล้วนแต่ได้รับความนิยมศรัทธาอย่างสูง ได้แก่รุ่น รวยรวยรวย รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐี หลวงปู่หลิวปลุกเสกเน้นทางเมตตามหานิยมทำมาค้าคล่อง เพิ่มพูนทรัพย์สินลาภยศ มีผู้นำไปบูชา ประสบผลสำเร็จมาแล้วมากมาย รุ่นนี้ดีครับ น่าเก็บ น่าเอามาบูชาครับผม สรรพคุณค้าขายดีครับ มหาลาภ หลวงปู่เมตตาครับ โฟกัสไม่ได้ ผมจะโฟกัสทางโทรศัพท์ให้ดูนะครับ